ที่สิงคโปร์นะครับ ที่เราเคยรายงานว่าคนจีนตอนนี้แห่ไปซื้อ property ที่สิงคโปร์เยอะมากนะครับ จนทำให้ราคา property นะราคาอสังหาริมทรัพย์ในสิงคโปร์สูงเกินจริงนะ สูงแบบสูง ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านกันเองนี่คือสูงชิบหายนะตอนนี้สูงมากๆเลยนะครับแล้วคนจีนนิยมไปซื้อที่สิงคโปร์เยอะมากทำให้ตอนนี้ที่สิงคโปร์เนี่ยประสบปัญหาเรื่องของราคาอสังหาที่แพงเกินเหตุนะแพงเกินค่าครองชีพ เรียกว่าค่าครองชีพปกติเงินเดือนปกติไม่สามารถซื้อบ้านได้เท่าไหร่แล้วนะไม่ afford ไม่ไหวเพราะราคามันสูงนะครับ demand ในประเทศของคนสิงคโปร์สิงคโปร์เองก็เยอะด้วยนะไม่ใช่น้อย เยอะด้วยนะแล้วประกอบกับไอ้คนนอกประเทศที่เข้าไปรุมมาตุ้มซื้อเนี่ยก็เยอะนะครับ และเพื่อให้เพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางนะครับรัฐบาลสิงคโปร์ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ บอกว่า demand from local purchasing home from owner occupy especially strong นะโคตร strong เลยนะครับ ก็คนในก็ซื้อคนนอกก็ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นห่วงครับ เป็นห่วงว่ามันจะมันจะเกินจริง และจะทำให้คนเนี่ยคุ้นชินกับอัตราความแตกต่างแบบนี้นะ ความแตกต่างในที่นี้คือเงินเดือนเท่านี้ แต่บ้านเท่านี้ เงินเดือนเท่านี้ บ้านเท่านี้ ชินแล้วว่าจะต้องทำงานเนี่ย อย่างน้อยจะมี ยี่สิบ ปีอะถึงจะซื้อบ้านได้หนึ่งหลังนึกออกไหม <laughs> คือคือมันไม่ควรเป็นอัตราส่วนนั้นไง มันควรจะต้องแบบทำงานไม่กี่ปีก็พอจะมีบ้านได้แล้วนะ ไม่ใช่ว่าต้องต้องซัดไปก่อน ยี่สิบ ปีถึงแก่แล้วถึงจะพอจะมีตังค์ซื้อบ้านนะไอ้แบบเนี้ยมันเหมือน ratio เนี่ยมันไม่ค่อยจะ match เท่าไหร่ แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปอย่างนั้นจริงมันไประดับหนึ่งแล้วนะเอ่อรัฐบาลสิงคโปร์ประกาศขึ้นภาษีครับเอ่อถ้าเป็นคนในประเทศนะฮะจะขึ้นจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าเป็น stamp duty นะครับในขณะที่ถ้าเป็นต่างชาตินะครับ เดิมเนี่ยแพงอยู่แล้ว ยี่สิบห้า ขึ้นเป็น สามสิบนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อที่จะลดความร้อนแรงของการซื้อลงนะคุณอย่าเพิ่งซื้ออะไรกันเยอะแยะเลย ซื้อเยอะๆแบบนี้ราคามันโดดเกินไปนะครับ แล้วมันจะทำให้ระยะยาวเนี่ยมันมีปัญหานะฮะคราวนี้ก็สิงคโปร์ค่อนข้างจะ act ได้อย่างรวดเร็วนะ เดี๋ยวรอดูมาตรการแล้วกันว่า หลังจากนี้เนี่ยข่าวจะมีรายงานเรื่องของการเพิ่มเพิ่มการเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม demand นะ demand การซื้อยังร้อนแรงแบบเดิมอย่างนี้อยู่หรือเปล่า โอเค ประมาณนั้นนะครับนะครับเงินควรศึกษาประเทศบ่อยๆอืมได้ ก็นี่แหละเราก็เลยอ่านข่าวแบบนี้เยอะๆนะครับ เราจะได้ติดตามทันว่าประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขามีปัญหาเขาแก้เลยนะ เราก็น่าจะดูๆบ้างนะบางจุดบางบางอย่างประเทศเราก็ทำดีแล้ว อืมไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่ว่าถ้าเห็นประเทศอื่นเขาทำอะไรบ้างเราก็ดูบ้างนะว่าถ้าเอามาปรับใช้บ้างเผื่อจะดีขึ้นนะฮะ